ท้ายครับจักรพรรดิพระเครื่องนะฮะของกำนันชูชาติซึ่งจริงๆต้องบอกนะฮะมีเยอะมากมายมหาศาลลังพระของกำนันนะฮะแต่ว่าจักรพรรดิพระเครื่อง คือสมเด็จวัดระฆัง
ครับ
ใครๆก็อยากมีใครๆก็อยากได้กำนัน
ครับ
นี่ฮะดูยังไงครับถึงจะเป็นสมเด็จวัดระฆัง
คือสมัยก่อนผมก็มีแบบนี้เนี่ยผมว่าแท้หมด
ข้างล่าง
นะ ซื้อมาเป็นแสนเป็นล้านนะฮะ
ข้างล่างกำนันคิดว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนคิดว่าแท้หมดแต่
ครับ ใส่ตลับไว้ พอเรามาเจอชุดนี้ มันจุดจบเขามีอะฮะ คือหนึ่ง เป็นพิมพ์ที่เหมือนกันเป๊ะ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 หมดเลย
โอ
อันนี้ถ้ายัง้ไม่ใส่ตลับเราไม่รู้นะแล้วคุณเชษลอง ลองดูในตลับนี่ใส่ตลับแล้วจะสวย
ครับ
ลึกชัดเหมือนกันหมด
นี่นะฮะก็คือองค์ด้านนี้ใช่ไหมฮะ
ฮะทั้งแถวนี่แหละฮะ
ด้านนี้นะฮะแถวนี้นะฮะ
เนี่ย
แถวนี้นะฮะแถวนี้แถวนี้แถวนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ ครับ แล้วก็อย่างเนี้ยแล้วก็ของเขา ธรรมดาเนี่ยสมเด็จเนี่ยจะ ตัด สี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะ
อันนี้คือคือคือไม่แท้
ไม่แท้คือตัดหมดคือ
ครับ
คืออันนี้ผมผมว่าของผมเองนะคือจากการประสบการณ์
อืมอืม อืมอืม
เจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบปีที่กำที่กำนันเล่นพระมาแต่เจอเจอนี่จบจบเลย
ที่มาเจอ จบเลยแล้วก็เจอครั้งแรกไม่ใช่ว่าเจอมาก่อนนะ
จบนี่คือของแท้
คือ
อ่า
เขาไม่เหมือน ทั่วไปทั่วไปนี่มันมีเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่มีเสมอกันเลยไม่มี
อืมแล้วแล้วนี่แหละฮะคือเสมอ
พิมพ์เป๊ะเหมือนกันหมดเลย สิบองค์ยี่สิบองค์อย่างเงี้ยเหมือนกันหมดแล้วก็จะต้องมีคราบอย่างนี้
ยังไงครับ
คราบน้ำตาลเนี่ยฮะ คราบอย่างเงี้ยเนี่ย
เอ้าเหรอฮะเอ๊ะ
ทุกองค์ฮะ
ต้องต้องปีนน้ำตาลอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
ใช่
โอ
อันนี้เราไม่เข้าใจว่าเป็นน้ำมนต์ในการพรมเวลาปลุกเสกเสร็จหรือยังไงเราไม่ทราบอันนี้แต่ต้องมีอย่างนี้แล้วก็
้ อืม อ๋อเหมือน เหมือนกับอย่างนี้
โดยเฉพาะเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยจะรู้เลยว่า
ครับ
ไม่มีการตัดข้างเนี่ยมันจะมนนิดๆฮะคือบล็อกเทออกมาเลยแล้วก็พิมพ์เนี่ยจะต้อง
เป๊ะเลย อ๋อ
เป๊ะเลย
ครับ
ทุกองค์ต้องเหมือนจะหมดแล้วก็ ไม่มีการตัดข้างอ่ะมันจบตรงเนี้ย
ไม่มีการตัดข้างนะขอขอเทียบหน่อยว่าองค์ตัดข้างกับองค์ไม่ตัดข้างนะฮะ นี่ขวามือของจอนะก็คือองค์ที่ไม่ตัดข้างซ้ายมือคือองค์ตัดข้าง
อ่า
ต่างกันยังไงฮะ
เนี่ย มันเป็นแง่ไง
อันนี้คือตัดข้างอันนี้คือไม่ตัดข้างอ๋อเห็นแล้ว
ที่ตัด อ่าอันนี้ไม่ตัด อ่า
นี่ นี่นะครับ
อ่าแล้วก็ เนื้อหาก็ไม่เหมือนกันนะฮะแต่เขาของเขาเนี่ยเหมือนจะ
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
เป๊ะๆทุกองค์คือเนื้อหามวลสารจัด
อืม
แล้วก็แห้ง
ครับ
อันนี้ไม่แห้ง ความแห้งอะผิดจัน
อันนี้ไม่แห้ง ต่างต่างกันเลย
ครับ
นี่ฮะ